จากที่สู้กับวิกฤตของความร้อน วิ่งเข้าวิ่งออกทุลักทุเลมาพอสมควรกว่าจะมาเป็นเทือกที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะหว่านในวันนี้ได้นี่ก็เต็มที่เลยครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับเพื่อนๆครับ ในการใช้บริการกับโดรนพ่นหว่านข้าวครั้งแรกครับ เจ็บก็เจ็บไปด้วยกันครับเพื่อนๆ แต่สิ่งใหม่เราเป็นประสบการณ์ใหม่ที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กับเรื่องของการใช้บริการโดรนเนาะ จริงๆดีมากครับเพื่อนๆ ยอมรับเลย ยอมรับว่าดี โอเคเลยแหละ ในระดับที่ผมพอใจมากเลยนะ กับการใช้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาทุ่นแรงเรา แต่มันมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งครับ ที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นิดนึง สำหรับการใช้บริการโดรนหว่านข้าวหรือหว่านปุ๋ยเนาะ เขตเขตแนวระหว่างครับเพื่อนๆ ขอบคันนาหรือขอบถนนระหว่างต่อแดนน่ะ เอ่อ ถ้าเป็นไปได้เนาะ คุยกับน้องๆพี่ๆที่เขาทำอาชีพโดรนรับจ้างอ่ะ ให้เขาเผื่อค่าของลมไว้ด้วยครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทัศนวิสัยของลมอ่ะ มันไม่เป็นใจแล้วมันพาเอาเม็ดข้าวกับเม็ดปุ๋ยเนี่ยไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ ไอ้ที่เราต้องการมันก็ไม่ไป ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนไว้ว่า ต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดเลยไม่ได้ครับเพื่อนๆ ก็คือขั้นตอนของการเตรียมเทือก ถ้าจะใช้โดรนในการพ่นหว่านนะครับเพื่อนๆ เทือกนาเพื่อนๆจะต้องมีชั้นแท็กหรือว่าชั้นเลนที่พอดี ไม่เละไม่ขุ่นมากจนเกินไป มันจะทำให้การฝังตัวของเมล็ดข้าวหลังจากการพ่นหว่านไม่ฝังตัวลึกจนเกินไป พอมันฝังตัวไม่ลึกจนเกินไป มันก็จะทำให้อัตราการเกิดเปอร์เซ็นต์การเกิดของเมล็ดข้าวสมบูรณ์นั่นเองครับ